พี่
ครับพี่พี่ครับ
เริ่มเลยทีละคนนะ
ครับพี่พี่
มา
สวัสดีครับ
ไปไหนอ่ะแล้วพี่บนบนว่าไม่ได้เงินใช่ไหม
ไปสิ
งานนี้
ไปแล้วนะ
ครับพี่โอเคครับ
ครับ
เชิญเลยครับพี่พี่นักข่าวครับ
ครับคุณ
ครับพี่แจ็คล่าสุดยังไงครับ
อ่ะพี่แจ๊คไปทำอะไรนะให้ให้โชค
ให้โชค
ไอโชค
ขอเลขกับเพื่อน
อ๋อเลข
หมายเลขผู้โชคดี
จับรางวัลให้เขาครับผมได้ยี่สิบสี่ล้านครับผม
อ่า
โอ้
ก็เป็นรางวัลที่หนึ่งสี่ใบนะครับ ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือพี่คนนี้ครับเป็นคนที่น่ารักมากๆคือเขาทำอยู่ปอเต็กตึง
อ๋อ
และเขาเนี่ย หลังจากถูกเนี่ยเขาก็โพสต์ลงโซเชียลเลยว่าผมเนี่ยติดหนี้ใครอยู่ผมก็จะใช้หนี้ให้หมดแล้วก็
รอ
ครับ
รวมถึงก็จะซื้อรถกู้ภัยที่เขาเนี่ยไปช่วยเหลือผู้ป่วยที่แบบว่า
ดีมาก
เวลาเขาจะขับรถหรืออะไรเงี้ยพอดีอุปกรณ์อะไรมันก็เริ่มเก่าแล้ว
อืม
ซึ่งเราก็รู้สึกอุ้ยน่ารักมากเลยเขาก็จะใช้หนี้ให้คุณแม่หรือญาติอะไรเงี้ยได้มีการไปคุยกับเขานะครับแล้วก็ทางคุณน็อตเนี่ยก็ได้โอนเงินสดๆนะให้เขาเลยยี่สิบสี่ล้านผมเห็นในบัญชีเลย
ครับ สี่ล้าน
อันนี้เรื่องจริงไหมเราเรา
อันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริงไม่
เป็นคนหยิบ
ใช่ไหม
ได้โกหก
เองหรือคอนเทนต์
ไม่ใช่คอนเทนต์ใช่ไหมพี่แจ๊ค
ไม่ได้คอนเทนต์เขาเนี่ยเอาเงินกองไปก่อนเงินกองคืออ่าเงินสดๆเลย
ครับ
ยี่สิบสี่ล้านแล้วก็โอนให้ในบัญชีของเขาเลยแล้วผมก็เห็นเดี๋ยวนั้นเลย
เออ ครับ
ผมนะน้ำตาไหลเลย
ดีใจ
เขาไม่แบ่งอะไรเลย
เขาไม่แบ่งให้คุณเลยเหรอไม่แบ่งอะไรเลยเห
ไม่แล้วเลขแล้วเลขเขาได้จากอะไรพี่แจ็คทำไมเรา
เออแล้วเลขอะ
รอแจ๊คยี่สิบสี่ล้านอ่ะ
ทำไมถึงเลือกเลขนั้นให้เขา
อะไรนะไม่มันเป็นการเลือกที่แบบว่าเขาเคยให้เราเลือกใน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 แพลตฟอร์มของของ
เลขนั้น
อ่า
อ๋อในลอตเตอรี่พลัส
ในการเลือกแล้วก็ เราเนี่ยแค่รู้สึกว่าเขาอ่ะเคยถูกของของเราเนี่ยก่อนหน้านั้นอีกนะ
เออ
เขาถูกสองตัว ไอเราอ่ะงวดนี้เราถูกเราถูกอ่า ตัวเราก็ถูกด้วยนะเราถูกแปด
อ๋อ
อ่าแล้วเราเลขแปดเลขแปดแล้วก็เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยช่วงนี้เราดวงดี
เลขแปด อ่า อืม
ช่วงนี้เราดวงดีเราก็เลยรู้สึกว่าอยากอยู่ใกล้ๆเพื่อนเพราะว่าเพื่อนเพื่อนเป็นตัวเงินเอ้ยตัวโชคดี
โอ้ ตัวเงินตัวทอง
หยอกหยอกหยอกคือต้องบอกว่า
เออ
ทุกสิ้นปีอะไรเงี้ยก็อยากให้โชคทุกคนแหละ
ครับ
นะก็เลยรู้สึกว่าแบบใครที่แบบตอนนี้กำลังเครียดหรืออะไรเงี้ยก็ เราก็ทำบุญด้วยนะเราได้เราทำบุญด้วยช่วงนี้ทำบุญเยอะมาก
เออไม่กลัวคนถล่มมาขอเลข
โทรมาเยอะมากครับโทรมาไม่หยุดเลยครับโทรแบบจนแบบว่าหยิบให้พี่หน่อยหยิบให้พี่หน่อยอะไรเงี้ย
เออ
ผมก็เลยว่า พูดหยิบให้ตัวเองดีกว่าไหม
เพื่อนเพื่อนไปเอาเลขไปจาก
เออตั้งสำนักเออเออใช่ทำไมถึงเป็น
เออเลขไปเอาจากไหน คากิเหรอ
ไม่มันเป็นเลขที่แบบว่า
เลขนี้
แอปเปิล
เหมือนกับอ่าเหมือนเราจะรู้อะถ้าพอพอพอเล่นเลขเราจะรู้ว่าแปดมาแน่
คิดเอง
อ่า
เก้ามาแน่อะไรเงี้ยเก้าก็ออกบ้านน้องเจนนี่ก็ออกเปลี่ยน
รอ
อ๋อใช่
บ้าน
อ๋อ
พอเลขแปดเนี่ยมาแน่
ก็ดวงดี
เต็มกราฟเลยแต่งวดหน้าผมเจ็ด
เจ็ดเหรอ
ชัวร์เปล่าไอ้แจ็คคนดูเยอะนะ
ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้
เยอะมากนะไลฟ์สดนะวันนั้นเจ็ดอะไร
ชัวร์ปะเนี่ย
แล้วก็มีลุ้นมีลุ้น
เจ็ดอะไร
เจ็ดอะไรเอาพูดมาเลย
อีกตัวหนึ่งอะไรเจ็ดอะไรอีกตัวหนึ่งเอา
เมื่อคืนคุณเจ็ดอะไรอ่ะ
เจ็ดอะไร
ไม่ไม่
ก็เลือกเลขหนึ่งถึงเก้าถูกไหมหรือว่าหนึ่งศูนย์หนึ่งถูกไหม
คุณเลือกทองได้ไหมล่ะ
ขออีกตัวขออีกตัวแล้ว
คุณ
เขาคนอยากรู้ขออีกตัวหนึ่งเขาบอก
อีก
อ่ะ
ตัวหนึ่งอะไร
ตัวหนึ่งอ่ะ
อันนี้เพจเพจเปิดเองอันนี้เปิดเองออกออกจากเดนิวแล้วใช่ไหม
ไลฟ์อยู่เหรอ อ่าเปิดเอง คน คนตามสองล้านอ่า
แล้วก็บอกว่าออกจากเดนิวแล้วเนี่ยเนี่ยพี่เปิดเองเลยดูดิเนี่ยคนตามพี่เยอะเลย แล้วก็พอเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าไอ้ไอ้ไอ้ตัวเลขเนี่ย เมื่อวานนี้ไปถ่ายรายการแม่มดดำ
ครับ
มีล้วงมีล้วงเลยเดี๋ยวรอดูรอดูว่ายังไงเพราะว่าไม่อยากให้คนงมงายเยอะ
ไปเจ็ดมาแน่
เมื่อคืนคุณก็เจ็ดนี่ เลขเจ็ดมาแน่เลขเจ็ดมาแน่อะไร คุณเลขอะไรคุณชอบเลขอะไรเวลาคุณไปเลือกเอ้ยเวลาคุณไป
อะไรนะ ชอบเลขสี่
โอ้ถ้ามันหายมาทำไงอะ หยอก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 
แต่คนที่ถูกที่จะได้
อมรินทร์เงียบนะวันนี้อมรินทร์เงียบนะ
คุยอะไรกับเขาไหม
แจ็ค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 คุณได้คุย
ทั้งโซบีทั้ง โซบีโซบีมาสัมภาษณ์หน่อย
แจ็คแจ็คแจ็คแล้วคุณได้เขาถามไอ้แจ็ค
ว้าว
มึงก็
คนที่ถูกเรา
ว่าไงโดเรมอน
คุยกันไหม
คนที่ถูกเลย
แหมมึงแซวเพื่อนโดเรมอนไอ้แจ็คเอ้ย
คุยกับเขาบ้างไหม
แซวคนอื่นโดเรมอน
คุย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 
เขาเขารู้สึกยังไงบ้างคนที่
เขาดีใจครับเขาดีใจแล้วก็เขาก็รู้สึกว่าเหมือนเขาทำเพื่อสังคมอยู่แล้วอ่ะแล้วเขาก็เคยใช้เราหยิบเนี่ยก็ถูกก่อนนั้นนั่นอีกสองตัว
อ่า
จริงเขาก็ถูกหลายหลายอ่าเวลาใช้เราอะไรเงี้ยเราก็บอกยินดีด้วยนะพี่
อืม
แล้วเราก็เห็นเขาได้เงินเข้าบัญชีแล้วยี่สิบสี่ล้าน
ครับ
เราก็พยายามเดินออกจากบ้านเขาจะช้าแหละ
เผื่อเผื่อเผื่อให้
เออเผื่อเขาตะโกนแก๊กแก๊กเอออะไร
อ่าเผื่อแบ่งเผื่อแบ่ง
เราก็รอกับชั่วโมง
หลายคนก็บอกว่าชีวิตเขาค่อนข้างจะสมคมกับคนที่ทำงานแบบสายแบบ
เออเรากลับดีกว่า
ช่วยเหลือนะพี่อ่าช่วยเหลือ
ช่วยเหลือจิตอาสา
ใช่ใช่ใช่ ไม่รู้ว่าใครเรียกกู
พี่บอยพี่บอย
ใจเลย พี่บอยพี่บอยน่ารัก
แต่ว่าเราไม่กลัวคนแบบมอง
นี่อมรินทร์มาแล้วแจ็คอมรินทร์มาแล้ว
แต่เราไม่กลัวว่าคนมองว่าเราแบบเออเป็นแบบเจ้าพงเจ้าพ่ออะไรอย่างนี้เลยหรือเปล่ากลัวไหมกลัวไหม
ไม่มองเลยครับไม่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 กลัวครับแต่ไม่อยากให้งมงายครับเพราะบางทีต้องไม่ถูกก็มีด่าเราเหมือนกันแล้วก็ตอนนี้แจ้งความแล้วมันมีไอ้พวกไอ้ใน TikTok อะมันเอาหน้าเราไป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 หลอกอะว่าเราแบบใบ้หวยอะไรเงี้ย
อ๋ออันนี้โดนแล้วเหรอ
ต้องต้องแจ้งความไว้นะโดนแล้วโดนแล้ว
โดนแล้วเหรอมิจฉาชีพ
เพราะตามกฎหมายเขาบอกต้องแจ้งไว้ก่อนเพราะว่าถ้าสมมติมีใครมาใช้เราเงี้ยเราก็สามารถยื่นใบได้เลย
อ๋อ
เพราะช่วงนี้ เอ ไอ มันมันเก่งไง
เหมือนทำเหมือน
เพื่อนเราก็โดนใช่ไหมคะ
เพื่อนโดนใช่ไหม
ใช่โดนเยอะพี่ดาราโดนกันเยอะครับจริงๆไม่ได้มีแค่ผมกับแจ็คนะครับ
เออ
ดาราโดนกันหลายคนนะครับแต่ว่าอย่าอย่าเชื่อเลยที่ผมขอร้องเพราะว่าบางคนเขาเชื่อพี่บางคนเขาเชื่อจริงๆว่าดาราโปรโมทเว็บการพนันอันนี้เขาเชื่อจริงๆนะดาราโปรโมทเว็บการพนันไม่ได้นะครับถ้าเกิดดาราโปรโมทเว็บการพนันโดนจับนะครับ
เออ ไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเห็นคลิปดาราโปรโมทเว็บการพนันเนี่ยให้เอ๊ะไว้เลยว่านี่คือ
เนี่ย
เอ ไอ
จริง
เพราะถ้าเกิดดาราทำจริงโดนจับนะครับ
คือถ้าจะทำอะทำเพื่อนผมก่อนเพราะว่า
ทำยังไงทำยังไง
ถ้าจะตัดจากไอ้พวกนี้ เพื่อปลอดภัยหน่อย
เนี่ยบางคนก็มีนะคลิปคู่เนี่ย เอ ไอ เนี่ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
แล้วเรา
จริง
อ่า
แล้วเรามีไปลงบันทึกประจำวันอะไรไหมไหมเราสองคน
หนีทางตำรวจเขาก็จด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 อะไรเงี้ยแล้วก็บอกเขาก็ช่วยเหลือดีนะทางตำรวจอ่ะเขาน่ารักนะ
อ่า
เออ
แจ็คเห็นเองหรือว่ายังไง
อะไรนะครับ
แจ็คเห็นเองหรือว่า
เห็นเองพี่แต่เห็นเองเนี่ยต้องไปแจ้งความก่อนเพื่อโปรเทคเราว่าถ้าใครแบบโดนหรืออะไรเงี้ยเราก็ค่อยเอาไว้ได้อะไรเงี้ย
จริงๆก่อนก่อนที่จะไปลงบันทึกประจำวันมีความสูญเสียยังไงบ้างเหมือนมีคนเข้ามาถามเราไหมหรือว่ายังไง
ไม่รู้เรื่องการสูญเสียแต่รู้ได้แค่ว่าประชาสัมพันธ์ว่าถ้าดาราแบบโปรโมทเว็บหรือโปรโมทอะไรเงี้ยอย่าไปเชื่อห้ามเด็ดขาดเหมือนที่พี่นิกกี้บอกอะไรเงี้ยเพราะว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยคือเว็บเนี่ยมันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วไปทำมันก็มันไม่ดีหรอกสุดท้ายมันมีแต่หมดตัวอะไรเงี้ยคือถ้าถ้าถ้าเอาตรงถ้าแบบเอาปลอดภัยเลยเงี้ยก็คือ
โดนจับ ครับ ใช่ ครับ อืม ครับ
ที่ผ่านมาอะไรเงี้ย
อ่า ไม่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 แต่ว่าไม่ไม่แต่ว่าไม่ใช่แต่ดาราเสียเสียชื่อจริงๆนะพี่
จริง
เออ
เพราะว่าผมมาเคยโดนโดนผมมาเคยโดนคนมาทวงตังค์นะ
นี่เรื่องจริงเลย
บอกว่าเพื่อนเขาว่าจะทวงปากปากทวงตังค์ผมหน่อย
เออ
เออติดตาม
ติดตามดิติดตามดิปากปากทวงตังค์ผมหน่อยผมก็ผมก็งงว่าผมไม่เคยไปยืมตังค์ใคร
จริง เออ
แล้วผมว่าผมไปยืมใครอ่ะเขาบอกว่าเพื่อนเขาอ่ะมันเล่นเนี่ยไอไอเว็บที่เป็นหน้าผมเนี่ยโปรโมทแล้วไม่ได้ตังค์แล้วเขาก็เชื่อจริงๆนะพี่
เห็นไปทวงกันที่ร้านนวดไม่ใช่เหรอคุณต้องเล่าให้หมด
ใจทวงกันเป็นร้านนวดแต่เป็นร้านนวดจริงๆร้านนวดคือนวดเท้านวดไทย
เออ
แป๊บนึงเขายังไม่
จริง
อ๋อแสดงว่าร้านนวดไม่จริงเราก็เคยไป
ถามว่านวดแบบไหนเลย เขาไม่
ๆอะไรนะ
ร้านนวดไม่จริงเราก็เคยไป
ถามว่านวดแบบไหน
ร้านนวดไม่จริงก็เคยไปแต่มันนานมาแล้ว เลิกไปเพราะแจ็คแฟนฉันแต่งงานนี่แหละเลิกแล้ว
เพราะอะไร
เลิกเลิกเด็ดขาดแล้ว
ไปเที่ยวไปเที่ยว
สรุปก็คือร้านนวดจริง
ร้านนวดจริงๆแต่เป็นนวดจริงๆที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่นวดแอบแฝงอะ
เออ
นวดไทยอะ
แล้วออกจากดีนิวเพราะอะไร
อ่ะพี่แจ็คอีกเรื่องหนึ่งพี่หนุ่มกรรชัย
โอเค อ๋อครับ
พี่หนุ่ม
สุขภาพ
เออ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้สุขภาพก็เป็นกำลังใจให้พี่หนุ่มนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าแฟนๆหลายๆคนเนี่ยนะครับก็ส่งกำลังใจให้กับพี่หนุ่มนะครับจริงๆตอนนี้แกก็หลัง เรื่องการพักผ่อนหรืออะไรเงี้ยฮะก็ก็อยากให้แบบเออดีขึ้นก็พยายามให้พักผ่อนให้เต็มที่อะไรเงี้ย
สาสาเหตุพอรู้ไหมพี่แจ๊คว่ามันเป็นเพราะแกทำงานหนักหรือว่ายังไง
โอ้ detail รายละเอียดไม่รู้เลยครับเพราะว่าแกก็คงแบบ จริงๆก็เคยเคยถามแกแกพยายามแกเครียดแล้วก็อาจจะเรื่องพักผ่อนอะไรเงี้ยครับเป็นกำลังใจให้พี่หนุ่มแล้วก็อ่าตอนนี้ก็ ถ้าเป็นไปได้อะถ้าเลือกได้นะ พี่ป๋องเป็นแทนดีกว่า
ๆ ถ้าเลือกได้จะเป็นแทน
ทำไมนะ
พี่ป๋อง
แทน
พี่ป๋องเป็นแทน
ทำไมต้องเป็นพี่ป๋องเป็นแทน
ป๋องไม่ตายยาก หยอกหยอกพ่อพ่อป๋องเขาก็ให้กำลังใจทุกคนก็ให้กำลังใจพี่หนุ่มเยอะหมดครับ
จริงๆกี้ต้องไปเจอกับพี่หนุ่มอีกไหมเพราะว่าต้องไปถ่ายโหนโหนกระป๋องกันอีกไหมหรือว่า
อ๋อไม่ครับตอนนี้ยังไม่มีเลยพี่แต่ผมก็มีแค่พิมพ์ไลน์ไปหาพี่หนุ่มครับขอให้พี่หนุ่มหายไวๆนะครับพี่พี่หนุ่มก็ ส่งแค่สติ๊กเกอร์กลับมาครับ ใช่ครับ
แล้วเราจะประเดิมเทปแรกเลยไหมถ้าพี่หนุ่มกลับมานั่งทำพิธีกรโหนกระแส
โอ้โหจริงๆก็อยากให้พี่หนุ่มมาออกครับแต่ว่าเกรงใจพี่หนุ่มครับพี่หนุ่มน่าจะงานน่าจะงานเยอะมากครับก็เลยเดี๋ยวรอพี่หนุ่มว่างๆก่อนพี่
เยอะ
เออ โอเคเนาะโอเคขอบคุณครับสองคน
ขอบคุณมากนะครับ
ครับ